เคยแปลกใจไหมครับว่ารถขุดยืดบูมยาวขนาดนั้น แต่ยังไม่ล้ม ความลับคือหลักฟิสิกส์ของจุดศูนย์ถ่วงที่ออกแบบมาอย่างแม่นยำ รถขุดทุกคันมีจุดสมดุลที่ต้องอยู่ภายในช่วงกว้างของ track เสมอ เมื่อบูมยื่นออกไป น้ำหนักด้านหน้าจะเพิ่ม แต่ยังมีน้ำหนักถ่วงท้ายคอยดึงกลับ แรงทั้งสองด้านทำให้รถขุดรักษาสมดุล แม้รับน้ำหนักเต็มบุ้งกี๋ หากจุดศูนย์ถ่วงยังอยู่ในพื้นที่ของ track รถขุดจะไม่พลิกคว่ำง่ายๆ แม้หมุนตัวหรือยกดินหนัก น้ำหนักถ่วงท้ายจะช่วยปรับสมดุลให้ลงตัว track ที่กว้างยังช่วยเพิ่มพื้นที่รับแรง และลดโอกาสการเสียศูนย์ เมื่อขุดด้านข้าง แรงบิดจะเปลี่ยน แต่จุดศูนย์ถ่วงยังถูกคุมให้อยู่ในแนวปลอดภัย ผู้ขับที่มีประสบการณ์จะรู้จังหวะยื่นบูมและหมุนตัว ไม่ให้จุดศูนย์ถ่วงหนีออกนอก track เวลายกของหนักจะต้องเลี่ยงยกในท่าที่ทำให้บูมยื่นไกลเกินไป ถ้ายกใกล้ตัว รถขุดจะมีแรงค้ำจาก track มากกว่า และปลอดภัยกว่า ระบบโครงสร้างและฐานหมุนถูกออกแบบให้รับแรงบิดได้สูง แม้ขุดในพื้นที่ลาดเอียง รถขุดยังคุมเสถียรภาพโดยย้ายบ้านหมุนให้สมดุล จุดศูนย์ถ่วงจึงเป็นหัวใจที่ทำให้รถขุดล้มยากกว่าที่หลายคนคิด ที่ CNPTractor เราตรวจสอบสภาพ track และฐานหมุนให้เสมอก่อนส่งมอบ เพื่อให้รถขุดของคุณพร้อมทำงานอย่างมั่นคงทุกไซต์งาน